Techsauce, sparking innovative thoughts.
ทุกคนคะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหลาย ๆ ธุรกิจที่ดูเหมือนจะรุ่ง แต่พอมีปัญหาเรื่องคน องค์กรกลับหยุดชะงัก ส่วนหนึ่งมันก็ด้วยเรื่องเศรษฐกิจ สังคม ตัวสินค้า หรือปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ อีกมากมาย แต่ปัจจัยสำคัญที่นักธุรกิจในไทยอาจมองข้ามกันไป คือเรื่องการจัดการทรัพยากรมนุษย์ หลาย ๆ องค์กรพยายามหาทางจัดการกับปัญหาเหล่านี้อยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การแก้ปัญหาไม่ตรงจุด เพราะไม่รู้ว่าต้นตอหรือสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร อย่าง Microsoft บริษัทที่ใครๆ ก็รู้จัก นอกจากบริษัทนี้เขาเก่งเรื่องเทคโนโลยี เขายังเก่งเรื่องการบริหารจัดการคนอีกด้วย สัตยา นาเดลล่า ผู้นำที่กล้าจะเปลี่ยนแปลงองค์กรระดับยักษ์อย่าง Microsoft จนบริษัทมีมูลค่าพุ่งแซงคู่แข่งอย่าง Apple ในปี สองพันสิบแปด ได้เน้นย้ำถึงการเรียนรู้และความคิดสร้างสรรค์ พูดง่ายๆ ก็คือการปลูกฝัง growth mindset ให้กับพนักงาน โดยนาเดลล่าเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างภาวะผู้นำให้กับพนักงานทุกระดับ และทำให้พนักงานสามารถรับมือกับวิกฤตต่างๆ ได้ ซึ่งแนวคิดนี้สะท้อนออกมาให้เห็นผ่านโปรแกรมต่างๆของ Microsoft องค์กรในไทยเราเองก็มีมุมมองคล้ายกันในการบริหารจัดการพนักงาน คือการสร้างความสุขให้พนักงานควบคู่ไปกับการพัฒนาองค์กร แล้ววิธีการอะไรล่ะ ที่ทำให้องค์กรเหล่านี้เขาจัดการได้ เพราะเขามี Tool หรือเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการพนักงานโดยเฉพาะ โดยเครื่องมือที่มีหน้าที่จัดการเรื่องของพนักงาน มักจะถูกเรียกว่า เอช อาร์ Solution ซึ่งความหมายก็ตรงตัวเลย เป็นทางออกเรื่องของพนักงาน ซึ่งในไทยเราเองทุกวันนี้แทบทุกองค์กรก็จำเป็นจะต้องใช้นะคะ ซึ่งก็มี เอช อาร์ Solution หลายเจ้าที่มีให้เลือกใช้ แต่มีเจ้าหนึ่งค่ะ ที่ค่อนข้างโดดเด่นในแวดวงธุรกิจและฝั่ง Human Resource นั่นก็คือ Upper Knowledge ซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพอล อรรถพล Founder แห่ง Upper Knowledge มาไขข้อสงสัยว่า เรื่องคนทำไมถึงเป็นปัญหาเรื่องใหญ่ และทำไม Upper Knowledge ถึงโดดเด่นจาก เอช อาร์ Solution เจ้าอื่น ๆ เรื่องคนคือเรื่องสำคัญขององค์กรอย่างมาก องค์กรมักพบกับปัญหาเรื่องอุปสรรคอย่างไรบ้างในการจัดการเรื่องคน
ในแง่มุมของคนเนี่ยนะครับก็มีทั้งสองเรื่องนะครับเรื่องอันที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับเป้าหมายกับเรื่องอันที่สองก็คือความต่อเนื่องใน เรื่องของเป้าหมายเนี่ยคนเนี่ยก็ทำให้องค์กรรุ่งก็ได้หรือว่าองค์กรยุ่งเหยิงก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนั้นแล้วก็คนไม่ทราบถึงเรื่องของเป้าหมายและสโคปต่างๆที่จะผลักดันไปร่วมกันเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะทำให้เกิดความยุ่งเหยิงได้แต่ถ้าเกิดว่าเราทราบเป้าหมายไปพร้อมๆกันนะครับทั้งองค์กรต่างๆตรงนี้ก็จะทำให้รุ่งกับถัดมานะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความต่อเนื่องถึงแม้ว่าเราจะผลักดันไปยังเป้าหมายที่ต้องการแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าทำเหมือนไฟไม่ฟางไม่ต่อเนื่องเพราะว่าไม่รู้ว่า เรื่องตรงนี้จากข้อมูลเหล่านี้มาจากไหนอย่างไรนะครับไม่มีระบบมา support ต่างๆ เพื่อให้รู้ทั่วถึงกันเนี่ยนะครับจุดนี้ก็จะทำให้เห็นว่าในองค์กรหลายๆแห่งเนี่ยมีปัญหาในสิ่งที่กล่าวมานะครับ
ปัจจุบัน พฤติกรรมการทำงานมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร และทำให้องค์กรต่างๆ ต้องหาเครื่องมือแบบใดเข้ามาช่วย
ปัจจุบันเนี่ยในทิศทางการทำงานต่างๆเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับว่าสังคมเราก็เริ่ม shift ไปในทางของ knowledge economy มากขึ้น กลุ่มคนที่ทำงานจะเริ่ม shift ขึ้นมาเป็นในส่วนของ knowledge worker มากขึ้นนะครับกล่าวคือนะฮะทุกงานเนี่ยต้องการในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าของงาน แล้วก็เพิ่มคุณภาพในการทำงานนะครับเพื่อว่าในภาพรวมเนี่ยธุรกิจเราก็จะได้เติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของความรู้นะครับการพัฒนาคนอย่างเป็นระบบการวางเป้าหมายต่างๆเนี่ยมีส่วนสำคัญมากนะครับ
Upper Knowledge คืออะไร สามารถช่วยองค์กรจัดการเรื่องคนได้อย่างไรบ้าง
Upper Knowledge เราเป็นบริษัทที่ปรึกษาในการพัฒนาองค์กรเชิงรุก ซึ่งเรามีแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Upper Resource ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยในการบริหารและก็พัฒนาคนเชิงรุกให้กับองค์กรนะครับ เรา cover ทั้ง employee life cycle ตั้งแต่ส่วนของการวางแผนในการ recruit เข้ามาในการพัฒนาคน ซึ่งในจุดนี้เรามีตัว learning นะครับ Academy Management แล้วก็มีทางด้านของระบบตั้งเป้าหมายกระจายเป้าหมาย แล้วก็ติดตามผลอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งชื่อ Performance Management System แล้วก็ยังมีจุดย่อยนะครับที่ช่วยทำให้องค์กรเนี่ยนะครับได้ make sure ว่าเราสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายตัว เค พี ไอ ต่างๆ ได้ผ่านตัวระบบที่เรียกว่า Project Management and Action Plan ซึ่งจุดนี้ก็ช่วยทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าคนของเราเนี่ยทำโครงการอะไรบ้าง มีความซ้ำซ้อนอะไรไหม มีความต่อเนื่องเป็นอย่างไร ไปจนถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการคัดสรรคนที่จะมาทดแทนในตำแหน่งงานที่สำคัญ เรียกได้ว่าเป็น Talent Management and Succession Planning System แล้วก็สุดท้ายเรามีส่วนที่ช่วยในการที่จะส่งเสริมด้านความผูกพันของพนักงานในองค์กรนะครับ ผ่านโมดูลที่เรียกว่าตัว Rewards and Recognition System นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของ Employee Engagement ก็จะทำให้เรา maintain ความต่อเนื่องของคนในองค์กร ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากนะครับ ที่จะทำให้องค์กรเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ
ขยายความการเป็น One Stop Solution จัดการปัญหาเรื่องคนในแกนใด ตั้งแต่เรื่องอะไร
ในส่วนของ One Stop Solution ของเราเนี่ยนะครับก็จะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของการเป็นที่ปรึกษานะครับก็คือ Consulting ช่วยวางในเรื่องของ Framework แล้วก็กลไกในการจัดการต่างๆ แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยก็คือตัวระบบตัวระบบเนี่ยก็จะเป็นซอฟต์แวร์นะครับที่ช่วยในเรื่องของ การพัฒนาคนและก็การบริหารคนต่างๆ ทั้ง employee life cycle เริ่มตั้งแต่เรื่องของอาการวางแผนอัตรากำลังคนหรือ manpower planning นะครับ เรื่องของการจัดการทางด้านของการสรรหาบุคลากรนะครับ หรือเรียกว่า recruitment management solution พอรับเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของการพัฒนาการเรียนรู้อย่างเป็นระบบผ่านระบบที่ชื่อว่า Learning Management System หลังจากเริ่มปฏิบัติงานแล้วเนี่ยก็สามารถเริ่มประเมินผลต่างๆ ก็ตอนนี้เราก็จะมีตัว Performance Management System เข้ามารองรับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของการพัฒนาคนแล้วก็คัดสรรคนเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Talent Management System รวมทั้ง Succession Planning สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างจะควบรวมนะฮะเราก็มีตัว System ที่ช่วยทำให้สร้างเรื่องของ Learning Culture นะครับ แล้วก็เรื่องของ motivation ผ่านตัว reward and recognition module ซึ่งตรงนี้จะช่วยเรื่องของการที่จะกระตุ้นเรื่องของการทำงาน แล้วก็ culture ในเรื่องการเรียนรู้ต่างๆนะครับ
ใน service ของ Upper Knowledge คิดว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นที่ต่างจากคนอื่น
จุดเด่นของเรานะครับ เราครอบคลุมนะครับทั้งในส่วนของ Ecosystem ของการบริหารองค์กร ซึ่งหลักการที่เราใช้นะครับมาจากทางด้านของ Malcolm Baldrige ซึ่งเป็นเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ National Quality Award ตรงนี้เนี่ยเราก็จะ cover ทั้งหมวดเรียกได้ว่าตั้งแต่การนำองค์กร การถ่ายทอดนะครับกลยุทธ์ลงไปถึงเรื่องของการบริหาร customer นะครับด้านของการจัดการความรู้นะครับการบริหารพัฒนาคน แล้วก็เรื่อง process optimization แล้วก็สุดท้ายเรื่องของการวัดผลการประเมินผล ซึ่งตรงนี้ก็จะครอบคลุมทั้ง ecosystem ในส่วนของการพัฒนาและก็บริหารองค์กรนะครับ
องค์กรลักษณะแบบไหนที่ Upper Knowledge เข้าไปช่วยได้
ก็เป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาคนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เราก็จะมีกลุ่มลูกค้านะครับจาก industry ที่หลากหลายนะครับ ตั้งแต่ใน industry ด้าน consumer ด้าน retail นะครับ ด้าน finance manufacturing นะครับ ไปจนถึงโรงแรม ธุรกิจพลังงาน โรงพยาบาล เป็นต้นนะครับ เรียกได้ว่าก็ครอบคลุมในทุก industry นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะองค์กรที่มี sizing นะครับ เริ่มตั้งแต่ประมาณ สองร้อย คนขึ้นไปก็เริ่มจะมองหาระบบบางอย่างที่ช่วยทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยสอดประสานกันได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนในการที่จะกระจายเป้าหมายติดตามผลประเมินผลพัฒนาคนอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์ของเรานะครับ
สิ่งที่อยากฝากถึงองค์กรที่กำลังอยากจะพัฒนาองค์กรในเรื่องของคน
สิ่งสำคัญนะครับก็ที่อยากจะฝากไว้คือองค์กรเนี่ยจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของว่าสิ่งที่ต้องการนะครับแล้วก็ทิศทางที่อยากจะพัฒนาคนไป ซึ่งการมีในเรื่องนี้เป็นจุดตั้งต้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะต่อยอดไป ในเรื่องของการวาง ดี เอ็น เอ ของคนในองค์กร แล้วก็มีเรื่องของการวางแผนการเรียนรู้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยตรงนี้ก็จะมีระบบที่ต้องช่วยเข้ามา support นะครับเพื่อจะทำให้ท่านสามารถที่จะบริหารงานพัฒนาคนได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าใครจะ move ไปจุดไหนนะครับเราอย่างน้อยก็จะมีแกนกลางตัวระบบเนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับในเรื่องของการเชื่อมโยงทั้งความรู้และก็ข้อมูลต่างๆ เราสามารถที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปวิเคราะห์ต่อยอดได้ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะทำให้ท่านสามารถที่จะ repeat ความสำเร็จนะครับขององค์กรแล้วก็ต่อยอดขึ้นไปได้อย่างมั่นคงครับ
จะเห็นได้เลยนะคะว่า Upper Knowledge เขามองเรื่องคนเป็นเรื่องสำคัญ และนับเป็นก้าวใหญ่ที่องค์กรต่างๆ ควรให้ความสนใจ เพราะการที่องค์กรให้ความใส่ใจพนักงาน แน่นอนค่ะ ว่าในเมื่อพนักงานมีความสุข เขาก็พร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งท้ายที่สุดมันก็เป็นผลดีต่อตัวองค์กรเอง
Techsauce, sparking innovative thoughts.